เผยเบื้องหลังชีวิตสุดยากลำบากของมูดริกที่เชลซี
RacerBenzch ขอขอบคุณ Suzuki Swift GL Next มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น ชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคัน และชุดสติกเกอร์ GL Next Edition เต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ที่จะช่วยพร้อมด้วยระบบความปลอดภัยครบครัน พบกันได้แล้วที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th ครับ
ขอขอบคุณห้างทองทรัพย์เจริญภูเก็ตและห้างทองภูเก็ตสาขา4กกระทู้ลดค่ากำเนิด 50% ออมทองมีทั้งหน้าร้านและออนไลน์ add ไลน์ได้ที่ @phuketgo มี 4 สาขาในภูเก็ตเบอร์ติดต่อครับ 082-004-5465 ทั้ง 2 ร้านใช้เบอร์เดียว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ การใช้ชีวิตต่างแดนนะครับ บอกเลยนะครับว่าถ้าคุณโดดเดี่ยว ถ้าคุณรู้สึกมีความเป็นห่วงบรรยายกับคนที่บ้าน คุณจะรู้สึกใช้ชีวิตอย่างโคตรยากลำบากครับ อันนี้พูดจากประสบการณ์จริงนะครับว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยไปใช้ชีวิตในต่างประเทศมา คือต้องบอกว่า มันเป็นอะไรที่รู้สึกว้าเหวโดดเดี่ยวเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าการที่เราอายุยังไม่ได้เยอะนะครับ ซึ่งมูดริกเองเนี่ยก็อายุยังไม่ได้เยอะครับ เรียกว่าเป็นเด็กคนหนึ่งอายุเพียงแค่ 22 ปีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ทั้งชีวิตเนี่ยอยู่ในลีกยูเครนมาตลอดนะครับ แล้วก็ย้ายข้ามน้ำข้ามทะเล แล้วก็ฝ่าสงครามมานะครับ มาอยู่ในเกาะอังกฤษเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ จากตอนแรกเนี่ยก็มีการแย่งตัวกันนะครับระหว่างอาร์เซนอลกับเชลซี ท้ายที่สุดเนี่ยก็ย้ายมาอยู่กับที่เชลซี แล้วก็มีการค่อนขอดว่าย้ายมาก็เพราะเงิน และพอมาอยู่กับเชลซีผลงานไม่ดีก็โดนบูลลี่ยับเลยนะครับว่าของเก๊บ้างของก๊อปบ้างอะไรบ้าง ซึ่งมูดริกเองนะครับต้องบอกว่าสิ่งที่เขาควรปรับเนี่ยคือเรื่องของการเล่นโซเชียลนะครับมูดริกเองนะครับก็เล่นโซเชียลบ่อยมากๆนะครับแล้วก็มีการโพสต์อะไรลงโซเชียลตลอดไม่ว่าจะรู้สึกอะไรดีใจเสียใจหรือว่าร้องไห้อะไรอย่างนี้ครับมูดริกเนี่ยก็จะโพสต์ลงโซเชียลอย่างเช่น Instagram ส่วนตัวของเขาเนี่ยไปติดตามกันได้ครับเล่นเกมก็โพสต์ไม่ลงสนามก็จะโพสต์เหมือนกับไม่ค่อยพอใจเล็กน้อย ซึ่งเข้าใจได้นะครับว่ามันเป็นอารมณ์หนึ่งนะครับผมเพราะว่าตอนที่อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปเนี่ยว่าตอนที่ผมได้อยู่ต่างประเทศเนี่ยก็อายุพอกับมูดริกเลยครับพอย้ายไปอยู่นี่คงคิดถึงที่บ้านเหมือนกันครับเรียกว่า homesick เลยก็ว่าได้สำหรับเหตุการณ์ที่มูดริกกำลังเป็นแบบนี้ครับก่อนหน้านี้ครับเคยมีการรายงานมานะครับว่ามูดริกเองนะครับโทรหาที่บ้านทุกวันนะครับแล้วก็สอบถามว่าเป็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวของสงครามและเขาก็คิดถึงที่บ้านนั่นเองครับท่ามกลางเสียงแบบถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะในเรื่องของฟอร์มการเล่นด้วยนะครับว่าเล่นไม่ดีไม่คุ้มค่าตัวซื้อมาแบบรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จเนี่ย100 ล้านเล่นได้แค่นี้โอ้ยของปลอมชัดๆครับซึ่งมูดริกก็รู้ดีทุกอย่างครับและที่บ้านของเขาเนี่ยก็คอยให้กำลังใจตลอดและมูดริกนะครับก็จะโพสต์ลงใน IG Story ส่วนตัวของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็น ภาพเหตุการณ์ทหารบ้านเกิดของเขาที่ยูเครนเนี่ยเสียชีวิตบ้าง หรือว่าจะเป็นที่บ้านของเขาอย่างยูเครนนะครับผมถูกลอบวางระเบิดบ้าง คือมูดริกเนี่ยก็สนใจเรื่องของนอกสนาม ซึ่งก็ต้องเข้าใจเลยครับว่าประเทศของเขาบ้านของเขานะครับโอ้โหกำลังโดนสงครามอย่างหนักระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับเพราะคนยูเครนต้องบอกว่ารักชาติอย่างมากนะครับจำได้ไหมครับว่ามีนักเตะหลากหลายคนมากมายหรือว่านักกีฬาหลากหลายคนมากมายครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะไปสู้รบเพื่อประเทศชาตินักเตะหลายคนก็บอกว่าถ้าเขาไม่ติดภารกิจในการเตะบอลเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะไปรบให้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นมีนักมวยนะครับของยูเครนนะครับผมที่แขวนนวมไปแล้วครับก็ไปร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับเพื่อนร่วมชาติในการต่อสู้กับรัสเซียด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งเราอยู่ห่างไกลเราไม่รู้เลยครับว่าเขารู้สึกอย่างไรอย่าเพิ่งไปบูลลี่เขาเลยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มการเล่นในสนามเนี่ยมูดริกก็ไม่ดีจริงๆเลยครับจับบอลลั่นบ้างยิงบอลไม่คมบ้างอะไรบ้างแต่ของแบบนี้ให้เวลาปรับตัวนิดนึงนะครับแต่ว่ามีการรายงานล่าสุดจากอารอนนิกซอนนะครับนักข่าวจากเดอะซันต้องบอกว่าเดอะซันเนี่ยกรองหน่อยแต่นิกซอนเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆที่ถือว่าแม่นมากๆแม่นที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับผมเขาได้รายงานว่ามูดริกนะครับตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกว้าเหวโดดเดี่ยวเรียกว่า homesick เลยก็ได้ครับเขาเนี่ยยังปรับตัวไม่ได้ในการใช้ชีวิตที่ลอนดอนนะครับภาษาก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยนะครับโดยมูดริกนะครับเขารู้สึกแบบอ้างว้างโดดเดี่ยวตั้งแต่ย้ายมาจากชัคตาร์โดเนตสนะครับผมจากยูเครนมาที่อังกฤษและตอนนี้ครับมูดริกเนี่ยพยายามที่จะดำเนินการให้เร็วที่สุดในการพาครอบครัวของเขาครับ จากยูเครนมาอยู่ที่อังกฤษนะครับคือมาอยู่เป็นเพื่อนกันแหละครับถ้าพูดถึงความอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวนะครับจำได้ไหมครับเกป้าอาริซาบาลากาของเชลซีเคยมาแล้วครับที่เลิกลากับแฟนสาวกันไปนะครับผมแล้วก็เขาคนนี้นะครับเกป้าเนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่ในห้องหรือว่าอยู่ในบ้านที่เขาเปล่าเปลี่ยวที่ใช้ชีวิตกันมาแบบโหเป็นแบบ 8-9 ปีนะครับเขารู้สึกโดดเดี่ยวเป็นธรรมดานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับการที่มูดริกเนี่ยจะรู้สึกเศร้ารู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกว้าเหวและก็ต้องการที่บ้านมาอยู่ด้วยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับเขาเนี่ยไม่ใช่แบบว่าเด็กลูกแง่อะไรนะครับแต่คุณอย่าลืมนะครับว่าจากบ้านมาไกลนะครับอายุเพียงแค่22 ปีแบบนี้และฟอร์มการเล่นก็ไม่ดีห่วงที่บ้านอีกต่างหากที่มีสงครามก็ไม่แปลกใจครับที่มูดริกเองเนี่ยจะเผยเลยนะครับว่าเขาเนี่ยมีชีวิตสุดยากลำบากจากการรายงานของอลันนิกซอนนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูเลยครับว่าสุดท้ายแล้วมูดริกจะสามารถเรียกฟอร์มกลับมาได้ไหมนะครับอายุ 22 ปีค่าตัวที่แบกมาก็โคตรเหนื่อยนะครับผมที่ต้องบอกว่าโดนล้อโดนบูลลี่อย่างที่ได้เห็นกันนะครับซึ่งในฤดูกาลนี้ครับมูดริกนะครับผมก็ถือว่าได้รับโอกาสการลงสนามก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับเกมพรีเมียร์ลีก 9 นัดครับทำไป1 แอสซิสต์ครับในเกมที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ครับที่โหม่งชงให้กับโควาซิชนั้นคาราเต้คิกยิงเข้าไปครับใน UCL ครับก็ลงให้กับเชลซีไป1เกมนะครับในเกมเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่แพ้ไป 1-0 ครับเกมพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็ลงกับลิเวอร์พูลไปครับ35 ทีเสมอไป 0-0 เล่นกับฟูลแลมเสมอ 0-0 เล่นไป 45 นาทีครับเสมอกับเวสต์แฮม 1-1 ครับเล่นไป 67 นาทีครับเจอกับซัมตัน 26 นาทีสเปอร์เล่นไป 7 นาทีเจอกับเลสเตอร์มากที่สุดครับลงเป็นตัวจริงแล้วก็เล่นใน 82 นาทีทำไป1แอสซิสต์ครับแต่ว่าหลังจากนั้นมาครับเกมพรีเมียร์ลีกก็ได้ลงแบบประปรายบ้างครับแต่ว่าเกมเจอกับแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ลงเป็นตัวจริงนะครับเล่นไป 57 นาทีก็ทีมแพ้ไป 2-0 เกมเจอกับลิเวอร์พูลเล่นไป 12 นาทีแล้วก็เกมล่าสุดครับในการเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันที่แพ้ไป 1-0 มูดริกลงไป 22 นาทีครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับมูดริกด้วยแล้วกันนะครับมีชีวิตที่ยากลำบากทั้งในสนามและก็นอกสนามขอให้พาครอบครัวมาอยู่ที่นี่ให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่ว้าเหวจะได้ไม่ homesick จะได้ไม่คิดถึงบ้านไม่คิดถึงครอบครัวคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของมูดริกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับขอให้แยกแยะนะครับเรื่องของครอบครัวเรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยก็เรื่องนึงเรื่องของฟอร์มในสนามก็เรื่องนึงเพราะผมก็เข้าใจครับว่าฟอร์มมูดริกมันก็ไม่ดีจริงๆบางคนบอกว่าโอ้อวยจริงๆอะไรกับมูดริกผมอยากจะบอกว่าขอให้ใช้เวลากับนักเตะคนนี้หน่อยนะครับเซ็นสัญญาตั้ง 8 ปีใจเย็นๆครับโอ้โหเรียกว่าให้กำลังใจน้องมันหน่อยแล้วกันนะครับผมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official กันด้วยกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ